หนึ่งสองสามสี่ห้า
วัดบ้านเก่าบ่อ
พระอาจารย์พระครูวิจิตรสุตาธิคุณนะครับ
อุทิศให้บิดามารดา
เจ้าวาดวัดบ้านปฏิรูปเจ้าคณะตำบล
โดยเฉพาะก็คุณพ่อทรงพลตาทอง
ศรีสงคราม นะครับจังหวัดนครพนมนะครับลูกศิษย์ลูกหาชั้นต้นๆของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับเมตตาเป็นประมุขประธานออกรับบิณฑบาตนะครับในบุญวันคล้าย
นางสาวธิดารัตน์จันทนามหนึ่งร้อยบาท คณะสงฆ์พร้อมญาติโยมหมู่วัดป่าคำเม็ด
วันเกิดสามสิบเอ็ด ปีวัดบ้านเก่าบอนะครับอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
ได้รับอาจารย์มหาธน ศักดิ์ มหาปุญโญ
เด้อวันนี้ <laughs> มาพร้อมกับฟ้าฝนชนลทานนะครับ
เจ้าคณะตำบลนาน้ำย้อย
แต่ตกไม่แรงนะครับปล่อยๆมาหลังจากร้อนมาหลายวันนะครับ
ร่วมบุญด้วยหนึ่งพัน ห้าร้อยบาท หลวงปู่ปรัตพิทักษ์สมาหิโตแม่ชีเรียมจิตพงศ์
เด้อนะครับนี่ ญาติโยมก็คงจะยุ่งกับการทำไร่ไถนานะครับวันนี้ก็เลย
ทำบุญครบรอบวันเกิดวัดสองร้อยบาทอุทิศให้บิดามารดา
กะประมาณว่าเท่าๆกันกับคณะสงฆ์นะครับญาติโยมที่มาใส่บาตรนะครับ
เทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวร แม่บุญช่วยปลดบุกขาของลูกหลาน อุทิศให้พ่อนกกรแม่เรียบปลดบุกขา พร้อมญาติญาติในหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ ซึ่งวัดบ้านเก่าบ่อ ได้ เริ่มตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเก้า ต่อมาประมาณปี สองพันสี่ร้อยสามสิบ ได้เกิดโรคระบาดขึ้น เป็นเหตุให้เกิดความเดือดร้อน จึงได้ย้ายวัด ไปตั้งใหม่คือวัดบ่อเสน่งในปัจจุบัน นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ เรื่อยมาก็ได้มีครูบาอาจารย์มาพัก จำพรรษา อยู่ที่วัดบ้านเก่าบ่อหลายรูป ตามที่พระเดชพระคุณ เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ได้ เมตตาปรารภให้ พระคุณหลวงตาของเราได้ฟังมีพระอาจารย์เสากันตสีโล พระอาจารย์ปิ่นปัญญาพโล พระอาจารย์สงฆ์ พระอาจารย์บุญเพ็งพระอาจารย์เจิงอธิมุตโต พระอาจารย์ทองพระอาจารย์อ่อน พระอาจารย์มหาศรีอติโสภโน พระอาจารย์กงมาพระอาจารย์พวงพระอาจารย์ปั้นอาจารโรเป็นต้น ในช่วงครูบาอาจารย์มาจำพรรษา ได้เทศนาสั่งสอนชี้แนะแนวทาง แก่ญาติโยม ทั้งในเรื่องการให้ทานรักษาศีล เจริญเมตตาภาวนาจนเป็นที่ เข้าจิตเข้าใจแจ่มแจ้งในธรรมะปฏิบัติ เป็นเหตุให้ญาติโยมชาวบ้านเกิดศรัทธาปสาทะ ในคุณของพระรัตนตรัยอย่างมั่นคง จึงได้ พากันเลิกความเชื่อเดิมๆคือเชื่อถือผีปูตาผีตาแห่ผีไทยผีแถน ผีบ้านผีเรือนเป็นต้น จนถึงปัจจุบัน จากนั้นก็มีครูบาอาจารย์ได้ มาพักปฏิบัติธรรม เรื่อยมาตามลำดับ ต่อมาหลวงปู่ขาวอนารโย ซึ่ง เป็นคน บ้านบ่อเจเนงท่านได้ออกบวช และก็ได้ ออกธุดงค์กรรมฐาน ปฏิบัติธรรม กับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต จนภูมิจิตภูมิธรรมสมบูรณ์ ในเมื่อพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ท่านจึงได้กลับมาจำพรรษา พักบนโบสถ์วัดบ้านเก่าบ่อแห่งนี้เพื่อโปรดญาติโยม ซึ่งเป็นถิ่นปิตุภูมิมาตุภูมิ เป็นเวลาหนึ่งพรรษากองเพียร อุดรธานีในสมัยนั้นปัจจุบันก็คือจังหวัดหนองบัวลำพู และก็ในปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด พระอาจารย์บุญมา ก็ได้มาพักปฏิบัติธรรมหนึ่งพรรษา จากนั้นก็ไม่มีครูบาอาจารย์ มาพักอีกเป็นเวลา ยาวนาน ต่อมาเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งตรงกับ วันขึ้นสิบสองค่ำเดือนสี่หลวงพ่อเจ้าคุณพระ
สงสัยพระอาจารย์พระครูจะเอาฝนมาด้วยนะครับ
สิริพัฒนาภรณ์
นำฝนมาแต่นครพนมโน่นนะครับมานะครับ
ในขณะนั้น เจ้าวัดวัดบ่อเสน่ห์เจ้าคณะอำเภอหัวตะพาน
ปกติก็มีตลอดนะครับที่วัดบ้านเกาบอนะครับ พระอาจารย์พระครูวิจิตรสุตาธิคุณนะครับ
จังหวัดอำนาจเจริญในความเห็นชอบของพระเดชพระคุณ
ศิษย์ต้นๆของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ รองจากนั้นไปก็เป็นพระอาจารย์พระครูสุวรรณธรรมาภรณ์นะครับรองเจ้าคณะ
พระอุดมยานโมลี เจ้าวาดวัดสัมพันธวงศ์
อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
เจ้าคณะภาคสิบเอ็ดธรรมยุทธกรรมการมหาเถรสมาคม
หรือว่านำฝนมาแต่ร้อยเอ็ดหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ
และพระเดชพระคุณพระธรรมทิติยาน เจ้าวาดวัดศรีอุบลรัตนารามเจ้าคณะภาคสิบธรรมยุทธจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมคณะสงฆ์อำเภอหัวตะพานญาติโยม ชาวบ้านบ่อเสน่ห์พลแพงแสนดีวอก
เด้อนะครับ
เป็นวันแรกที่ได้ออกมาอยู่ประจำ
นะครับตอนแรกนี่อยู่ทางนี้นะครับ
และได้ถวายสังฆทาน
แต่ว่าด้วย <laughs> กลัวฝนนะครับก็เลย
วางศิลามงคล
ขยับเข้าด้านในนะครับเนี่ย
เปิดสำนักปฏิบัติธรรมวัดบ้านเก่าบ่อ
บ้านไผ่ใหญ่มากี่คนละเนี่ย
จึงถือว่าวันที่สิบพฤษภาคม
หลายคนเตรียม
เป็น ทำบุญครบรอบ
เดินหลายบ้านด้วยกันนะครับญาติโยมญาติธรรมของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
วัดเป็นประจำทุกๆปีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้
เดินทางมาทำบุญวันคล้ายวันก่อตั้งวัดบ้านเก่าบอนะครับ
บุรพาชนบุรพาจารย์
ไม่รู้ว่าเอาฟ้าฝนชลทามาด้วยหรือเปล่านะครับ
ซึ่งกรมการศาสนาโดยความเห็นชอบของ
แต่ตกไม่แรงนะครับตกพอดีพอดีเย็นๆนะครับ
มหาเถรสมาคม ก็ได้ยกวัดล้างคือวัดบ้านกอบอ ให้เป็นวัดที่มีพระภิกษุอยู่จำพรรษา
สาธุสาธุ
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
<laughs> โยมก็ฉลาดเหมือนกันนะครับอยู่ในที่ไม่มีฝนนะครับ
จึงได้ดำเนินการมาตามลำดับ
<laughs> ให้ครูบาอาจารย์ได้
ซึ่งจากเดิมเนื้อที่ของวัด
นะครับ เปียกฝนนิดหน่อยนะครับ
มีอยู่เพียงสิบเอ็ดไร่สามงาน
เด้อขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
สิบเจ็ดตารางวา
เงินไหลนองทองไหลมาซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้
ประเภทโฉนดที่ดินได้ถวายแก่วัด
อหนูน้อยนะครับนี่ โอ
ได้รับ้บริจาคที่ดินและก็ให้ค่าตอบแทน
เก่งจังเลย ญาติพี่แมวบ่นี่น้อม แม่นอยู่บ่
มาตามลำดับ ซึ่งได้แบ่งเป็น
อ๋อ
ห้าเขตคือหนึ่งเขตพุทธาวาส สองเขตสังฆาวาสสามเขตอุบาสิกา
นะครับโยมตากฝนมานานแล้วก็เลยย้ายนะครับวันนี้นะครับ
สี่เขตปฏิบัติธรรมและห้า
อยู่ในร่มบ้างนะครับ
เขตสนาม
<laughs> เปลี่ยนกันนะครับ <laughs> อ๋อ
มหาสังเวช ซึ่งในเขตปฏิบัติธรรมนั้นได้สร้างพระประธานองค์ใหญ่
เด้อนะครับ ส่วนมุมด้านนี้เป็นญาติโยมจากบ้านหาดแพงนะครับ
ขนาดกว้าง
ญาติพี่น้องของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
ห้าเมตรศักดิ์สิทธิ์
เดินทางมาเตรียม
เรียกว่าประพลพระประธาน โดยพระเดชพระคุณพระอุดมญาณโมลีได้เมตตา
อันถือให้พระครู่เพิ่น
ถวายพระนามว่าพระพุทธสันติสุขไพศาล
จังไปขอน้ำมูออกก็ได้ดอก นี่นะครับนี่มาเตรียมภัตตาหารให้พระเดชพระคุณหลวงตาใส่บาตรนะครับ
อุดมมงคลจักรวาลศักดิ์สิทธิ์
มาตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับเนี่ย
ภายในองค์พระได้บรรจุ
เด้อ
พระบรมสารีริกธาตุพระธาตุ
พระอาจารย์พระครูวิจิตรสุตาที่คุณนะครับพระอาจารย์พระครูสุวรรณธรรมาภรณ์นะครับพระอาจารย์มหาธนศักดิ์
และวัตถุมงคลเป็นจำนวนมาก สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราช
มหาปุญโญนะครับพระอาจารย์สมุทรไทยวิสารโทนะครับ
ได้ ทรงพระเมตตาประทานพระบรมสารีริกธาตุ
ส่วนหลวงปู่พระมหาประกอบอยู่ด้านหลังโน้นนะครับ รองเจ้าวาดนะครับ
แก่หลวงพ่อพระครูวิสารเขมคุณ
นะครับ
ได้นำมา
โยมบอกว่า ตากแดดตากฝนมานานแล้ววันนี้เปลี่ยนกันนะครับ
บรรจุด้วยเพื่อเป็นที่กราบไหว้สักการะบูชา
วันนี้เปลี่ยนกันนะครับให้โยมเข้าที่ร่มบ้างนะครับ
และก็เริ่มสร้างพระประธาน คือพระพุทธสันติสุขไพศาล เมื่อวันที่หนึ่งมกราคม
เด้อนะครับ
สองพันห้าร้อยสามสิบหก
เอา สาธุสาธุ
ได้รับ
เด้อขอให้โชคลาภร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ
สายทานศรัทธา ญาติโยมสร้างจนแล้วเสร็จ
เอา ใส่นี่ก็ได้เอา
เมื่อวันที่หนึ่งมกราคม
สาธุขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
สองพันห้าร้อยสามสิบแปด
สาธุสาธุ
ใช้งบประมาณในการก่อสร้าง ทั้งบริเวณมณฑลด้วย
โยมจากพิษณุโลกเด้อเนาะ
สองล้านกว่าบาทและในปีต่อมา
พิษณุโลกนะโยมณัฐพรนะครับเนี่ย ไม่รู้เอ่ยชื่อถูกหรือเปล่านะครับ
ได้บูรณะองค์พระประธาน
โอ้
พระเดชพระคุณพระอุดมญาณโมลี
มาแต่บ้านไหนเนี่ย
ได้เมตตามาเป็นประธานจัดงานฉลองสมโภช
มาแต่บ้านไหนเนี่ย ฮะ ตะการพืชผลบ่
ทำบุญคล้ายวันเกิดและก็บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
นะครับตะการพืชผลนี่ค่อนข้างจะสมบูรณ์นิดนึงนะครับ
พระธาตุและ
เอาขอโทษขออภัยเด้อ
รัตนมงคล ในวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคม
นะครับโยมจากตะการพืชผลนะครับค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ
สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
บาทล้นนะครับบาทล้นก็เลยรับไม่ได้นะครับเนี่ย
สี่สิบหก
เด้อ
เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์
หลวงปู่พระมหาประกอบสัมปโยโคนะครับ
วงเล็บพระอุดมยานโมลีในสมัยนั้น
โอ้ ซองเปียกหมดเลยนะครับ
ซึ่ง
แต่ปัจจัยข้างในไม่เปียกเด้อนะครับ
ได้ปรารภให้มีการสร้างถาวรเจติยมหาวิหารเพื่อมุงบังองค์พระประธานใหญ่
อ่าคนถ่ายบาทมาไม่ทันนะครับ เอา
อันนี้สร้างพระประธานก่อนจึงได้สร้าง
นะครับเจ้าหน้าที่ก็ มีแต่พนักงานถ่ายภาพนะครับ
ถาวรเจติยมหาวิหาร ในภายหลัง
เดิมเจ้าหน้าที่ถ่ายบาทนะครับมาไม่ทันนะครับ
เพื่อ จะได้เป็นสถานที่ประพฤติปฏิบัติธรรมได้ทั้งหน้าฝนหน้าแล้ง
ช่วยตัวเองเด้อครูบาอาจารย์เด้อนะครับดูแลตัวเองนะครับ เด้อเจ้าหน้าที่ถ่ายบาทมาไม่ทันนะครับ
โดยคณะศิษยานุศิษย์ทั้งบรรพชิตและพระฤหัส ได้ร่วมดำเนินการก่อสร้าง
นี่นะครับครูบาอาจารย์นะครับเมตตาออกรับบิณฑบาตจากญาติโยมนะครับวัน
โดยเจ้าพระคุณสมเด็จได้
บุญวันคล้ายวันเกิดวัดบ้านเกาบอนนะครับสามสิบเอ็ดปีนะครับ
มอบปัจจัยส่วนตัว จำนวนสี่แสน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับพ่อคำไม่ยศโยกนะครับโชเฟอร์หนุ่มรูปหล่อของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
และคุณ โยมสุธาสินีนิติสาคลิน เป็นเจ้าภาพ
อยู่ตรงนี้ไม่ย้อนแสงนะครับ
ถวายปัจจัยจำนวนสองล้านเจ็ดแสนบาท
มุมนี้ไม่ย้อนแสงเด้อนะครับ
ตลอดทั้งผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาค และก็ร่วมบูรณะองค์พระประธานและธรรมจักรทั้งสองท่านใหม่
ยัง โชเฟอร์หนุ่มรูปหล่อของพระเดชพระคุณหลวงตาขับรถนิ่มเลยนะครับ
ด้วยการปิดทองทั้งหมด
รับตลอดทางนะครับถ้าขับให้พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
ส่วนพระ อนุโลม คุณสุธาสินีนิติสาคลิน ได้นำพลอยสีแดงเม็ดใหญ่มาใส่
อุณหภูมิพอดีเตียน เด้อนะครับหมดแล้วบ่เนาะนี่เนาะ
หลวงพ่อพระครูสุทธิวราภรณ์
ยังเหลืออยู่นะครับสาธุอนุโมทนานะครับ
หลวงปู่สวง วรสุทโธวัดถ้ำพงสวัสดิ์
โอ้
ก็ได้นำพลอยสีขาว
โอ้ยขออนุญาตเด้อนะครับ
เม็ดใหญ่มาใส่ และผู้มีจิตศรัทธาได้บริจาคซื้อพลอย สีขาวเม็ดเล็กจำนวนสามสิบเอ็ดเม็ด
เด้อนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาหลังจากใส่บาตรพระสงฆ์นะครับ
มาใส่ล้อมพลอยสีแดง
จากนั้นก็ทยอยนะครับใส่บาตรให้แก
อีกด้วย ที่
นะครับ
อุณาโลมพระประธานพระพุทธสันติสุข
โอ้
ส่วนยอดเจดีย์ ซึ่งเป็นพระธาตุพนมจำลอง
ขออนุญาตหน่อยขออนุญาตหน่อยเด้อ
พุทธบริษัทได้พร้อมใจกันสร้างฉัตร
ขออนุญาตครับผม
สิบหกชั้น
นะครับอยากได้เหมือนกันนะครับเนี่ย
จำนวนเก้าชั้น ประดับด้วยเงินหนักยี่สิบแปดบาททองคำหนักสิบหกบาท
ใส่ใส่บาตรให้มือกล้องนะครับเนี่ย ขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงเด้อ
ภายในองค์พระธาตุพนมจำลอง ได้บรรจุพระบรมสารีริก
สาธุสาธุสาธุหมดพอดีนะครับเนี่ย
ธาตุพระธาตุ
เอาสาธุสาธุ
และวัตถุมงคลเป็นจำนวนมาก พระบรมสารีริกธาตุนั้นเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์
เอา ขออนุญาตถ่ายภาพพระเดชพระคุณหลวงตานะครับจะใส่บาตรให้แก่แม่ขาวแม่ชีและญาติโยมนะครับ
เป็นองค์ประธานมอบให้ซึ่งได้รับ
ถวาย
เมตตาจากพระอาจารย์ไมตรี
มอบอาหารบิณฑบาตนะครับนี่ แต่ว่าฝนตกนะครับพระเดชพระคุณหลวงตาบอกว่าไปรับที่
ทีตะธัมโมเจ้าวัดวัดนางสาย
กับปิยภูมิลงครัวนะครับจะได้ไม่ตากฝนนะครับ
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นผู้ประสานงาน
เด้อ
เอาญาติโยมเด้อ
เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ